นิยายรักโรแมนติกแฟนตาซี เรื่องหุ่นยนต์ที่รัก ตอนที่สาม เริ่มต้นมิตรภาพ ริลดาจ้องมองอเคทูด้วยความประหลาดใจ เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าของขวัญที่พ่อจะมอบให้คือผู้ชายคนนี้ พ่อคะ นี่คือ หมายความว่ายังไงคะพ่อ ริลดาเอ่ยถาม พลางชี้ไปที่ชายหนุ่มคนนั้น คุณเมกินยิ้มเอ็นดูลูกสาวก่อนตอบว่าอาเคทูเป็นหุ่นยนต์ที่ล้ำสมัยที่สุด เขาถูกออกแบบมาให้มีความฉลาดเทียบเท่าหรือเหนือกว่ามนุษย์ สามารถรู้สึกนึกคิด เรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลานะลูก คุณเมคินอธิบาย แต่เขาก็ไม่ใช่มนุษย์ หุ่นยนต์จะมีความคิดและรู้สึกเหมือนกับมนุษย์ได้ยังไงกันล่ะคะคุณพ่อ พ่อรู้ว่าลูกยังมีความสงสัยและคลางแคลงใจ แต่พ่อคิดว่าลูกควรจะลองเปิดใจเรียนรู้ เพราะอเคทูจะช่วยจัดการปัญหาทุกอย่างของลูกสาวพ่อได้ ริลดาจ้องมองอเคทูด้วยท่าทีที่ยังคงลังเล เธอไม่แน่ใจว่าเธอจะสามารถไว้ใจผู้ช่วยคนใหม่นี้ได้หรือไม่ ลองคุยกับอาเคทูดูสิลูก ทำความรู้จักกันเอาไว้ ในอนาคตลูกต้องพึ่งพาอาศัยเขา และเขาจะเป็นผู้ช่วยที่ดีให้ลูกได้แน่นอน พ่อเชื่อแบบนั้น คุณเมคินแนะนำ พร้อมลุกขึ้นยืน คว้าสูทหรูที่วางพาดพนักเก้าอี้ไว้ พร้อมกับกล่าวว่า เอาล่ะ พ่อขอตัวไปจัดการสะสางโปรเจกต์สำคัญให้เสร็จสิ้นก่อนนะลูกรัก แล้วเจอกัน ริลดาพยักหน้า ยกมือสวัสดีคุณพ่อ เมคินดึงตัวลูกสาวไปกอด พร้อมพูดว่า พ่อรักลูกนะ หนูก็รักพ่อค่ะ แล้วคุณเมคินผู้เป็นพ่อก็เดินจากไป ทิ้งไว้แต่ริลดาให้เผชิญหน้ากับผู้ช่วยคนใหม่ หรือตัวใหม่ นั่นคืออเคทูผู้หล่อเหลา ที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นผิดจังหวะ ตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้เห็นเขานั่นเอง ท่ามกลางความเงียบอันน่าอึดอัด ริลดาทำตัวไม่ถูก เหลือบตามองอเคทูอยู่หลายครั้ง ด้วยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นบทสนทนาว่าอะไรดี และด้วยความสงสัยมากมายในตัวของหุ่นยนต์ตัวนี้ เธอเลือกที่จะเริ่มบทสนทนาทดสอบเขาทันที สวัสดีอเคทู ริลดาเอ่ยทัก สวัสดีครับคุณลิลดา สายตาเป็นประกายวิบวับของเขาจับจ้องมาที่เธอ นายชื่ออเคทูหรอ ครับคุณลิลดา ผมชื่ออเคทูครับ เขาตอบด้วยแววตาที่สดใสเป็นประกาย นายสามารถโต้ตอบกับมนุษย์ได้ใช่ไหม ได้ครับคุณลิลดา คุณอยากรู้เรื่องอะไร ถามผมได้เลยครับ ผมยินดีตอบทุกคำถาม ฉันอยากถามว่านายเป็นใคร มาจากไหน ลิลดาถามทั้งๆที่ในใจก็รู้คำตอบอยู่แล้ว แต่เพียงเพราะอยากจะทดสอบผู้ช่วยคนใหม่ก็เท่านั้นเอง ว่าเขาจะสามารถโต้ตอบได้อย่างมนุษย์ และชาญฉลาดอย่างที่คุณพ่อได้บอกไว้หรือไม่ ผมมาจากห้องแลบแห่งความลับครับ เขาตอบเสียงเรียบทุ้ม มีกังวานน่าฟัง ห้องแลบแห่งความลับงั้นเหรอ ฟังดูน่าสนใจจัง ริลดากล่าว หรี่ตามองเขาพร้อมยิ้มที่มุมปาก ครับ ห้องแลบแห่งความลับเป็นห้องที่สร้างผมขึ้นมาให้มีความพิเศษโดยที่ไม่มีใครล่วงรู้สูตรลับนั้นนอกจากคุณเมคินครับแล้วนายทำอะไรได้บ้างได้ทุกอย่างตามที่คุณริลดาจะสั่งครับตามที่ฉันสั่งงั้นเหรอ ถ้างั้นนายมีความสามารถเพียงแค่ทำตามคำสั่งฉันนายไม่ได้ฉลาดโดยคิดเองหรือทำเองอะไรได้นอกเหนือคำสั่งนั้นใช่ไหมลีลดาจ้องมองเขารอดูว่าเขาจะตอบคำถามนี้ว่าอย่างไรผมถูกโปรแกรมมาให้มีหน้าที่ทำตามคำสั่งก็จริงครับแต่ผมสามารถวิเคราะห์ได้ว่าสิ่งนั้นสมเหตุสมผลและเป็นผลดีกับคุณลินหรือไม่หากไม่ดีผมจะเสนอทางเลือกใหม่และมีทางออกที่ดีที่สุดให้คุณลินเสมอครับเขาตอบหนักแน่นพลางจ้องสบตากับเธอสายตาของเขาเป็นประกายระยิบระยับสดใส จนเธอต้องหลบสายตาของเขาและมองไปทางอื่นแทนนั่นไง เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้ว่านายคือหุ่นยนต์ที่มีหน้าที่ทำตามคำสั่งที่ถูกโปรแกรมเอาไว้เท่านั้นไม่สามารถคิดเองได้นี่แสดงว่าคุณพ่อก็โฆษณาชวนเชื่อเกินจริงและที่ว่านายฉลาดสามารถคิดได้เหมือนมนุษย์ก็คงไม่จริงสินะเธอกล่าวพร้อมเหลือบตามองเขาด้วยหางตาแวบหนึ่งอย่างที่ผมได้เรียนแจ้งคุณลินไปเมื่อสักครู่ครับว่าผมถูกโปรแกรมให้มีหน้าที่ทำตามคำสั่งก็จริงครับแต่ผมสามารถวิเคราะห์ได้ว่าสิ่งนั้นสมเหตุสมผลและเป็นผลดีกับคุณลินหรือไม่หากไม่ดีจริงผมจะเสนอทางเลือกและมีทางออกที่ดีที่สุดให้คุณลินครับคำตอบของเขาทำให้ลีลดาเองก็แอบรู้สึกทึ่งอยู่ในใจเหมือนกันว่าอาเคทูนั้นฉลาดและสามารถโต้ตอบกับเธอได้แบบเรียลไทม์เหมือนมนุษย์คนหนึ่งจริงๆและเป็นธรรมชาติอย่างมากหากคุณพ่อไม่บอกว่าเขาเป็นหุ่นยนต์เธอก็คงคิดว่าเขาคือมนุษย์คนหนึ่งไปแล้วเหมือนกันสรุปว่าเขาผ่านบททดสอบเบื้องต้นของเธอไปแล้วและสามารถเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเธอได้จากนั้นมื้อเช้าของริลดากับอาเคทูก็เต็มไปด้วยบทสนทนาที่สนุกสนาน ห้องทานอาหารอบอวลไปด้วยความสุขและความมีชีวิตชีวาที่หวนกลับเข้ามาในชีวิตของเธออีกครั้ง ริลดาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตวัยเด็กของเธอให้กับอเคทูฟังซึ่งเขาก็ตั้งใจฟังและแสดงความคิดอย่างชาญฉลาดเธอรู้สึกผ่อนคลายและหวังว่าเธอจะสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับหุ่นยนต์และยอมรับเขาในฐานะผู้ช่วยคนใหม่และเพื่อนใหม่ในชีวิตได้โดยไม่มีขีดคั่นระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรอีกต่อไป เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ฝากติดตามตอนต่อไปและช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ